สวัสดีค่ะนะคะ YouTube นะคะ พลอยนิสารายงานตัวนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกๆ ท่านเด้อนะคะ โอ้ย สิขอเว้าเรื่องเมียฝรั่งอีกจักทีนะคะ ขอเล่าเรื่องฝรั่งนั่นแหละนะคะ บ่แม่นเมียฝรั่งดอกนะคะ โอ้ย พี่พลอยเห็นนะ เมื่อวานนี้พี่พลอยก็เฮ็ดงานเนาะนะคะ เฮ็ดงานก็เมื่อยนำนะคะ โอ้ยนะคะ ก็มี มามีแฟนคนไทยเนี่ยก็บ่แม่นดอกนะคะ ก็ว่าแบบ ก็มีแฟนคนไทยนี่แหละนะคะ โอ้ยนะคะ เมื่อยนำนะคะ เมื่อย เมื่อยค่ะนะคะ เมื่อย เมื่อยนำนะคะ เฮ็ดงานก็เมื่อยอยู่แล้วนะคะ เมา เมา เมากันเนาะนะคะ ก็บ่ได้ว่าไผเด้อค่ะนะคะ แบบว่าเพิ่นก็จั่งใดบอกบ่ถูกเนาะนะคะ กรรมไผกรรมมันเนาะนะคะ เมา เมา เมานะคะ ก็ย่างอยู่นะคะ ย่างไปทั่วโลดนะคะ โอ้ย ลูกค้าก็เต็มร้านนะคะ ได้ที่เฮ็ดจั่งใดนะคะ ลูกค้าก็เต็มร้าน ย่างอยู่นั่นแหละนะคะ ย่างแล้วก็มาเตะโน่นเตะนี่นะคะ ก็คนเมาอะเนาะ เครื่องมงเครื่องมือเฮาก็หล่นนะ แล้วก็เอฟซีคนหนึ่ง เอฟซีคนที่ว่าเป็นลูกค้าก็มาเบิ่งหน้าข้อยก็บ่ค่อยพอใจเท่าใด เสียงานเสียการหมดนะคะ โอ้ย เขาเวรกรรมเนาะนะคะ บ่จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะนะคะ ก็บ่ว่ากันดอกเด้อนะคะ กรรมไผกรรมมันเนาะนะคะ เอฟซีนะคะ กรรมไผกรรมมันนะคะ บ่ว่ากันดอก เมื่อยค่ะนะคะ เมื่อย เมื่อยหลาย จักสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> ทางเขาเนาะนะคะ เขาก็กรรมเขานะคะ พี่พลอยนิสาก็มีป๋านะคะ มีป๋าก็เออ ป๋าก็ดี ว่าป๋าบ่ได้เป็นแบบนั้นเนาะนะคะ ก็สบายใจอย่างหนึ่งนี่แหละนะ ก็สบายใจกับป๋า พี่พลอยสิเฮ็ดงานเขาก็บ่ได้ว่า ไปช่วยใครเขาก็บ่ได้ว่านะคะ เขาก็บ่ว่า เพราะว่าป๋าเขาบ่แม่นคนดื่มเนาะนะคะ เขาก็มีหัวคิดเนาะนะคะ ป๋าก็คนขี้เล่นค่ะนะคะ เขาบ่แม่นคนดื่ม เขาก็เลยบ่ได้เป็นจั่งซี้เนาะ พี่พลอยก็เลยแบบเป็นทุกข์นะคะ เป็นทุกข์กับเขา เขาก็ทุกข์ค่ะนะคะ บ่ได้ว่าทุกข์ แต่ว่ามันเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะคะ ในเมื่อมันเป็นมาจั่งซี้แล้วเนาะนะคะ ฝรั่งบางคนก็ดี ฝรั่งบางคนก็เป็นจั่งซี้แหละนะคะ เพราะว่าเหล้าเข้าปากแล้วหยังแล้วนะคะ โอ้ เฮ็ดไปต่างๆ นานา แต่ว่ามาเจอกับพี่พลอยบ่ได้เด้อนะคะ พี่พลอยบ่นั่นหรอก ถ้าเป็นพี่พลอย พี่พลอยก็บ่เอาค่ะนะคะ ถ้าเป็นจั่งซี้ คนจั่งซี้นะ พี่พลอยก็คงสิหยุดอะนะคะ แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นเนาะนะคะ เป็นชีวิตของเขาเนาะค่ะนะคะ เอฟซีเนาะนะคะ ชีวิตไผชีวิตมันนะคะ บ่ว่ากันเนาะนะคะ รับกันไปเนาะนะคะ กรรมไผกรรมมันเนาะนะคะ เอฟซีนะคะ ฝรั่งบางคนก็ดี ฝรั่งบางคนก็บ่ดีนะคะ ฝรั่งบางคนก็โอ้โหนะคะ เฮ็ดทำโตแบบ กูใหญ่อะ ว่าซั่นนะ กูใหญ่ แต่ว่าเบิ่งแล้วนะคะ มันบ่ใหญ่เลยนะคะ เบิ่งแล้วนะคะ รู้โตนค่ะนะคะ อ้าว สู้ๆ กันไปเด้อค่ะนะคะ เอฟซีนะคะ เว้าฮอดฝรั่ง ฝรั่งขี้เมา ว่าซั่นเนาะนะคะ เว้าเอิ้นฝรั่งขี้เมานะคะ เว้าถึงฝรั่งขี้เมาเด้อค่ะนะคะ